ก็คือ ทุกคนนะครับ คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์ว่าอยากได้รหัสนี้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ ทุกคน เออ แล้วก็ผมจะมาประกาศผู้โชคดีคลิปหน้านะทุกคน เออ ก็ รอ
อ่า ก็ตามนี้เลยครับ ผมก็ วันนี้ผมจะมาประกาศผู้โชคดีนะครับ ก็ผมในคลิปเมื่อกี้ผมได้พูดไปแล้วนะว่า คอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะอะไรแล้วก็ทิ้งช่องทางการติดต่อกันมานะครับ อ่า ผมมาดูคอมเมนต์นะทุกคน อันนี้ผมก็ได้ปักหมุดไว้แล้วนะว่าทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ ทำการทำตามกติกาในคลิปง่ายๆเลย อ่า อันนี้เขาก็บอกว่าไม่มีรหัสเล่นครับ อ่า อีกคนนึง อ่า คนนี้โอเคครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อมาครับ อยากได้เอาไปปั้นต่อครับ โอเค ส่วนอีกคนนึง อยากได้อะไรครับ อยากพัฒนาเกมนะไปเรื่อยว่าหน่าชอบมึงแย่งติดใจเกมนี้ อ่า คนนี้เขาไม่ได้ทิ้งช่องทางการติดต่อมานะครับผม ผมก็ได้ ทำการตอบกลับไปแล้วนะว่าทิ้งช่องทางการติดต่อแล้วนะครับ อ่า เขาก็หายเงียบไปครับ สี่วันที่แล้ว ขอนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วย ผมก็ตอบกลับแล้ว โอเค สรุปว่า ทั้งหมดเนี้ยคือคนนี้ได้นะครับ เนี่ย คนนี้ คนนี้ คนนี้จะได้ไปครับ ส่วนคนอื่นน่าเสียดายมากครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ซึ่งผมได้ตอบกลับแล้วนะครับ ก็ จริงๆนะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าไอ้นี่ไง เออ อะไรล่ะ คิดว่าทุกคนทิ้งช่องทางการติดต่อมา สมมติ สมมติทุกคนทิ้งช่องทางการติดต่อมานะ มีอยู่ประมาณอันนี้ห้าข้อความแล้วกัน ผมก็จะไปเข้าแอปสปิน ทุกคนคง รู้จักดีนะ ก็ผมจะเข้าแอปสปินนะครับ แล้วก็ ไปพิมพ์หนึ่งถึงห้าผมก็สปิน พอสปินได้เลขไหนเนี่ย คอมเมนต์นั้นคือได้ไปเลย ตอนแรกคือผมตั้งใจมาอย่างนี้ แต่ว่า อันนี้ก็ ทิ้งช่องทางการติดต่อมาคนเดียวนะครับ ก็คนนี้ได้ไปเลย ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแอดเฟซเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็เข้ามาที่เฟซเขาแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้คือใช่ของเขาหรือเปล่านะ ส่องก่อน อ่า ผมว่าน่า น่าจะใช่แหละ ลงอะไรเกี่ยวกับบอลอย่างนี้ อ่า ก็เดี๋ยว เพิ่มเพื่อนแล้วกันครับ เพิ่มเพื่อน ส่งข้อความ เอ่อ สวัสดีครับ ผม ช่องเฟน เกมมิ่งนะครับ เออคุณ คือ ผู้โชคดี ได้รหัส ไป อ่าโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเขาตอบกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ติดตามคลิปหน้าเลยครับว่าผมจะลงอะไรก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน